ไป
ผมฉันทำอะไรผิดเพคะ
ทำไมวะ ทำไมกูต้องมาเจอพวกมึงด้วย กูสาหนีมึงมาแล้วปี แต่มาตอนนี้กูต้องมาเจอมึงอีกแล้ว มึงรู้ไหม ว่าพ่อของมึง ทำอะไรกับกูไว้บ้าง อีพี่เพิง นี่วันวันหนึ่ง มึงคงจะไม่ทำอะไรอื่นเลยสินะ นอกจากแต่งหน้าทาปาก ล่อลูกชายของกูใส่เข้าเมืองใช่ไหมพี่เพลิน
ไม่จริงเพคะ
สันดานของมึง ไม่ผิดอะไรกับพ่อมึงเลย พ่อมึงเคยเลวยังไง มึงก็เลวเยี่ยงนั้น มึงอย่าหวังเลยว่าชาตินี้ มึงจะได้อยู่กินกับลูกชายของกู เพราะผู้หญิงอย่างมึง ต้องตายด้วยน้ำมือของกูเท่านั้น
ช้าก่อนพี่ยะค่ะ
เสียงทักท้วงจากราชบุตรแสงกำเมือง
พระบิดา ได้โปรดยั้งมือก่อนพี่ยะค่ะ
พี่แสงคำเมือง
เพื่อพระบิดาแล้ว กระหม่อมฉันแสงคำเมืองยอมทำได้ทุกอย่าง ถึงแม้ว่าต้องขึ้นชื่อว่าเป็นศิษย์ทรยศ ต่อแผ่นดินลางนาไทยก็ตาม เพื่อพระบิดากระหม่อมฉันก็ยอมทำได้ พระบิดา พิเพลิน เป็นลูกสาวของท่านราชครูคุณพิชัย พระบิดามีความแค้นต่อท่านราชครู แต่พิเพลินนะเป็นคนรุ่นหลัง ไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น กระหม่อมฉันอยากให้พระบิดาได้โปรดละเว้นพิเพลิน และที่สำคัญพิเพลินมาที่นี่ ในฐานะเมียของกระหม่อมฉันแสงคำเมือง ลูกในท้องของพิเพลิน เป็นลูกของกระหม่อมฉันและก็เป็นสายเลือดของพระบิดา พระบิดาลืมไปแล้วเหรอพะยะค่ะ ของขวัญชิ้นนี้ ถ้าพระบิดาไม่รักไม่ชอบ ก็จะรับเอาไว้ ถือว่าเห็นแก่เกล้ากระหม่อมฉันแสงคำเมือง พระบิดาให้สัญญาไว้ลืมมันหมดสิ้นแล้วเหรือพะยะค่ะพระบิดา ได้โปรด เมตตาพิเพลิน ได้เถิดพะยะค่ะพระบิดา
พ่อขอโทษลูก แสงคำเมือง ด้วยความโกรธความเกลียดของพ่อ ที่มีให้กับไอ้ราชครูวิชัย ทำให้พ่อนั้นลืมคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับเจ้าจนหมดสิ้น เอาเถอะ ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว พ่อก็คง ทำอะไรไม่ได้นอกจากยอมรับความจริง เอาเถอะแสงคำเมือง อย่าเสียใจไปเลยลูกพ่อขอโทษ แต่ว่าเจ้านั้น อยู่กินกับลูกเมียของเจ้าและตอนนี้ยังเกิดตั้งท้องแล้ว เจ้าได้จัดงานแต่งงานให้เป็นเรื่องเป็นราวหรือยัง
ยังเลยพี่ค่ะ
ถ้าหากไม่ได้จัด ก็คงจะเสียหน้าพ่อไปยิ่งนะ พ่อจะจัดงานแต่งงานให้กับเจ้าทั้งสองคนดีไหมลูก
เป็นความจริงเหรอพี่ค่ะ
เป็นความจริงสิลูกแสงคำเมือง
ขอพระทัยพี่ค่ะเสด็จพ่อ
แต่ว่าแสงคำเมือง เจ้ารู้จักประเพณีการแต่งงานของนครธมของเราหรือไม่
กระหม่อมฉันไม่รู้เลยพี่ค่ะ
เจ้าไม่รู้ พ่อก็จะบอกให้
พี่ค่ะ
แสงคำเมืองจงฟังคำพ่อ
พี่ค่ะเสด็จพ่อ
เจ้าจงขี่ม้า ลากตัวไอ้พิษเพลินกลับไปคืนพ่อมาที่บ้านทุ่งทองกวาวเดี๋ยวนี้
เสด็จพ่อ
สร้างความตกใจกับราชบุตรแสงคำเมือง
พ่อให้ไปตัดหัวพ่อมัน ก็ไปเอาลูกสาวมาทำเมียอย่างนั้นเลย
เราหมดหนทาง หลีก เลี่ยง แสน หมดเสียง ทั้งทาน เป็นคำสั่ง ของพระการ
ทำตามที่พ่อสั่ง
โดยไม่มีการไกล่เกลี่ย
ว่าพี่เอ๋ยพี่ ลาย
พี่ขอโทษ
พ่อผัวของมัน ไม่มอง ทั้งทางที่ลูกอยู่ในท้อง จะตายถึงสองไม่ เนี่ยเชิญเลยพี่แสน คำเมือง น้องจะไม่
กระหม่อมฉันขอร้องนะพี่ค่ะ
เคือง ไม่แค้
เจ้าจะขัดคำสั่งพ่ออย่างนั้นเลย
น จะขอ
ทำตามที่พ่อสั่งเดี๋ยวนี้
รับ นี้แทน ล้างความแค้น นี้เสีย
พี่เพลิน
ไม่ต้องห่วงพี่เพลินนะพี่แสงคำเมือง
เจ้าแสนขเมือง หยิบเชือก
พี่แสงคำเมือง ไม่ต้องห่วงพี่เพลินกับลูก
ทหาร เอาเชือกมาให้ลูกกู
พระเจ้าค่ะ
พี่เพลินไม่โกรธพี่เลย
ฟังคำพ่อ
หมดทางเลือกอ่อนล้า เสด็จพ่อ
แสนคำหมื่น ถ้าหากเจ้าไม่ยอมทำตามที่พ่อสั่งแล้วก็ พ่อจะให้ทหาร ฆ่าเมียของเจ้าสักกลางทาง
ไม่ได้นะพี่ค่ะ
เจ้าจะเอายังไง
พี่เพลินตั้งท้องอยู่นะพี่ค่ะเสด็จพ่อ
ทำตามที่พ่อสั่ง
ไม่เป็นไรพี่สาวเมือง
พี่เพลิน
ไม่ต้องห่วงพี่เพลินนะ
เจ้าแสนคำเมืองหยิบเชือก หมดทางเลือกอ่อนล้า เอาเชือกผูก พันระยะ แสนน้ำตาไหล เรียก เป็นคำสั่ง ของ บิดา ให้ขี่ม้า ลากเมีย
สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับทั้งสอง
ทหาร
พี่ขอโทษนะพี่เพลิน
มึงดูให้ดีนะ
พี่ขอโทษ
ไม่ต้องห่วงพี่เพลินกับลูกนะ
ไม่ทำพิเพลินเมียรักก็ต้องตาย จำเป็นต้องทำราชบุตรแสนคำเมือง
ทำไมทำแบบนี้ล่ะเบคะ ถ้าไม่เห็นแก่หม่อมฉัน เห็นแก่ลูกที่อยู่ในท้องของหม่อมฉันก็ได้
กูอยากเห็นหน้าพ่อมึงนะ
ชม
เมตตาหม่อมฉันด้วย
ว่าจะทำหน้ายังไง เวลาเห็นมึงโดนลาก
ชมการแสดงกันต่อ
อย่าทำเช่นนี้เลย
ไป
ไปครับพี่น้อง
เบคะ
สายคำเมือง
เวลาทำการแสดงยังมีกันอีกยาวนานสำหรับในคืนวันนี้ กราบขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่นั่งเป็นกำลังใจ
ไม่ต้องห่วงพี่เพลินกับลูกนะ
พี่ขอโทษนะพี่เพลิน พี่ขอโทษ
เฮ้ย
ไม่พี่
ไปฆ่าเลยเอาเลย
อย่า
โอ้โห โหด
เรารู้แล้วหยุดนะ
เนี่ยทหารคนนี้โหดจัดครับ
อย่าทำอะไรพี่เพลินกับลูกของเรานะ
แล้วแสนคำเมืองก็ขี่ม้าสุดกระชากพาพี่เพลินไปมาแล้วครับทางด้านเจ้าไพร
เฮ้ยหยุด
เฮ้ย
อย่าขยับ ถ้ามึงขยับกูแทงข้างหลังทะลุ ข้างหน้าแน่
เฮ้ย ใจเย็นๆนะเว้ย นี่พวกมึงเป็นใครกันวะ
กูเป็นใครไม่ต้องรู้หรอก
บังอาจมากกล้าบุกเข้ามาในท้องพระโรงหลวงของกูเลย มึงรู้ไหมกูใครเนี่ย
กูยังไม่อยากรู้ตอนนี้สิ่งที่กูอยากรู้ไอ้แสงคำเมือง พาผู้หญิงมาคนหนึ่ง ตอนนี้มันพาไปไว้ที่ไหน
อ๋อ
ฮะ
นี่มึงมาหาไอ้ผู้หญิงคนนั้นเหรอวะ
เอ้ยมันน้องสาวกู
โน่น นู่นเลยฝุ่นตลบอบอวน
เฮ้ย
กูให้แสงคำเมืองลูกชายกู ขี่ม้าลากตัวไอ้พิงเพลินกลับไปคืนพ่อมาแล้ว
เฮ้ย
มึงอยากได้คืนมึงก็กลับไปเอาเองสิวะ
แล้วมึงรู้ไหมว่าพี่เผือกมันตั้งท้องอยู่อะ
ก็รู้แล้วทำไม
รู้
ทำไม
แล้วยังทำเหรอ
ทำไม
รู้แล้วยังทำเหรอ้
เฮ ยทองเอาแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้ชาติชั่ว มึงรู้ทั้งรู้ว่าน้องกูตั้งท้องมึงให้ลูกมึงขี่ม้าลากน้องกู
เฮ้ย
เปิดสิ
ลง
ก็มึงไปปิดมันก็ดับไอ้ควาย
เฮ้ย
ปิดแล้วจ้องจะปิดทำไม ปั่นอีกแล้วปั่นนี่ที่ไปที่เบ้าตามัน
เฮ้ย นี่พวกมึงเป็นใครวะ
มึงทรมานน้องกูเหรอ มึงอยากรู้กูเป็นใครไง กูจะบอกให้กูนาว่าไอ้ไพรเป็นลูกพ่อขุนพิชัยที่เกิดจากท้องแม่เฟื่องฟ้า
อะไรเนี่ย นี่ลูกคุณพิชัยเหรอ โอ้โห งั้นเราก็ไม่ใช่คนอื่นไกลกันเลย
ใครเนี่ย
ลุงเองพญาผานอง
เหรอ
เป็นพี่ชายของเฟื่องฟ้า แม่ของไอ้หนูนี่แหละ
พ่อไอ้แสนคำเมือง
เออ
เป็นพ่อไอ้แสนคำเมือง
กูเองเป็นพ่อจากเมืองเป็นหลานชายนี่หลานชายกู
เขาก็เป็นหลานนะดิ
โอ้
เออ
ลุงเหรอ
โถเอ้ย
ลุง
ลุงเป็นลุงลุงโอ้ยเอ้ยนี่เลยนั่งลงกูไม่มีลุงไม่มีลุงหน้าอย่างมึง
เองลุง
ปั่นเลยปั่นปั่นปั่น
เฮ้ย
เอ้ยมึงนี่มันจะเจ็บตัวขนาดแค่ไหนฮะ
มึงแค้นอะไรกูนักหนาเนี่ยฮะ
มึงรู้ไหมลูกมึงอะทำเด็กกูท้อง
แล้วกูผิดอะไรเล่า
เออ มึงฟังไว้นะ แหม กูไม่นับญาติกับมึง และอีกอย่างหนึ่งมึงกล้าทำน้องกู มึงให้ลูกมึงขี่ม้าลากน้องกูไปใช่ไหม ไอ้กล้วย
ว่าไงเพื่อน
มึงไปเอาเชือกมาหนึ่งเส้นม้าหนึ่งตัว
มึงจะทำอะไรวะ
เชือกเอามาได้ม้าคงเอามาไม่ได้
ทำไมเอามาไม่ได้อะ
ดูดซะหมดละ
เฮ้ย คนละม้ากันแล้ว ม้าหมุนม้าหมุนม้าตัว เอาม้ามามึงรอก่อนนะ
เอาม้ามาทำไม
อ้าว
เอามาทำไมตัวเดียว
เอามาตัวเดียวเชือกเส้นเดียวกูจะขี่ม้าลากมึงไปหาพ่อที่บ้านทุ่งทองกวาง
เฮ้ยไม่เอา
โอ้โห
ทำยังไงกูก็ตายดิ
มึงก็ตายไงแล้วน้องกูล่ะน้องกูไม่ตายเหรอฮะน้องกูไม่ตายเหรอ
เอาแล้วครับ
อย่าทำ
โอ้โห
ไอ้กล้วยมาเร็ว
ดูไอ้กล้วยขี่ม้าครับ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กล้วยที่หายพวกนี้ต้องกลับไปเล่นสมุทรปราการอีก มึงนี่ เดี๋ยวกูมาไปขิงในก่อน พันมันเอาไว้
อย่า
และแล้วเจ้าไพรก็ขี่ม้า
อย่าทำกู
มา มึง เดี๋ยวก่อน ไอ้กล้วยเชื่อมา มึงขี่ม้า ลูกมึงขี่ม้าลากน้องกูใช่ไหม กูจะลากมึงไป วันนี้ โอ้โหกิ้งเหรอ มึงชอบล่ามโซ่หมาไว้ในบ้านทรมานหมาใช่ไหม
โอ้โหล้มกิ้งล้มหงายเลยครับผาดอง
มา เฮ้ย เฮ้ย
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงกันไปเรื่อยยิ่งดึกยิ่งสนุกครับเราเริ่มกันตอนดีเริ่มกันตอนสนุก นี่ครับเราเริ่มกันตอนประกาศเลิกนะจ๊ะ เอา เฮ้
เอาเฮ้
แสงกระเบื้องไม่ทันครับฐานโอ้ โอ้ จับมือข้า เอาละครับไอ้นี่ขี่หมูครับ
พี่เพลินอย่านะ ทำอะไรเมียแล้วนะ เอาหรือเปล่า
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับตอนนี้
มา
แสงกระเบื้องถูกกระชากลากพิษเพลินเจ้าไพร ลากผานง
เฮ้ย พี่เพลิน
แสงกระเบื้อง
แต่เขาเพิ่งปล่อยน้องกู
แสงกระเบื้องช่วยพ่อด้วยลูกพ่อเอง
เฮ้ย
ช่วยพี่เพลินด้วย
ไอ้แสงเขาเมือง
ช่วยพ่อด้วยลูก
พระบิดา
มึงปล่อยน้องกูเดี๋ยวนี้
ไอ้ไผ่ มึงปล่อยพ่อกูเดี๋ยวนี้นะ
มึงปล่อยน้องกูก่อนสิวะ
ปล่อยพ่อกูเดี๋ยวนี้
ปล่อยน้องกู
ถ้ามึงไม่ปล่อยพ่อกูกูจะฆ่าพี่เพลินน้องสาวมึง
เอาสิ
กระเบื้อง
มึงฆ่าเลยถ้ามึงกล้าฆ่าเมียกับลูกพี่ลงคอมึงฆ่าเลย ฆ่าสิวะ
พี่เพลินช่วยพี่เพลินด้วย
ไอพี่ไปช่วยพี่เพลินอดทนไว้ก่อน
มึงฟังไว้นะ ดาบของกูแสงขมือจะขอเปื้อนเลือดมึงเป็นคนแรกและคนที่สองคือพ่อมึงคุณวิชัย
ได้
ทำไมเองขี่แปลกๆวะ
มา เฮ้ย
พี่เพลิน
ช่วยพ่อด้วย
ช่วยพี่เพลินด้วย
เฮ้ย
ทำไมเองขี่ม้าแปลกๆวะ
พระบิดา เฮ้ย
พี่เพลิน
พระบิดา
ช่วยด้วย
พี่เพลินระวัง พี่เพลินระวัง
พี่เพลิน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
และแล้วเจ้าไพรก็สามารถช่วยพิษเพลินหนีไปได้ครับ
พระบิดา
เฮ้ย
พระบิดา
เอาแล้วครับ ตอนนี้เป็นหน้าที่ของเจ้ากล้วยครับ
เฮ้ย
ไอ้กล้วยหลบไป
ไม่หลบ
กับราชบุตร
พระบิดา
โอ้โหพยายามเข้าไปต้อนออกมาจนได้
ไอ้กล้วย หลบไป
เฮ้ย
กูจะไปช่วยพ่อกูไอ้กล้วย มึงอยากลองดีใช่ไหมมึงอยากตายใช่ไหม กูบอกให้หลบไป ได้งั้นมึงก็เข้ามานี่ ไอ้
โอ้โห
โอ้ย
ตีขาพับเลยครับตอนนี้ไอ้กล้วยครับเฮ้ย เอาแล้ว
อ้าวเฮ้
เฮ้ยเอาแล้วกางเกงยังหลุดนะครับยืน เอ้ย เอ้ยเอาแล้ว
เอามา
เสร็จศรรามแรกคืนนี้น้องสาวเอ้ย
เอา ไอ้กล้วย
เอ้ย โอ้ย เอ้ยโอ้ยเรื่องนี้มันไว้ยิ่งดึก มีการถลกผ้ากันด้วยเอ้ย
ไอ้กล้วยหนีไปกล้วย
เอ้ย
บอกให้เอามา
เอ้ยเอายกมือไหว้เลยขอร้องนี่
ไอ้กล้วยไปกล้วย
ไปแล้วครับเฮ้ย
พี่เพลิน ไหวไหมเนี่ย
เอาเฮ้ย
ไหวไหมไปหาพ่อก่อนเร็วเร็วเร็วไม่ต้องมองใครแล้วเอาตัวเองให้รอดก่อนไปเร็ววิ่งเร็วไปเร็วเฮ้ยมันมาแล้วพี่เพลินเฮ้ยพี่เพลินหนีไปก่อนหนีไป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 
เอาเฮ้ เอาแล้วครับตอนนี้ เอาเฮ้
พ่อกูอยู่ไหน
อย่า
ไปทำอะไรกันเลยนะ
กูจะช่วยพ่อกู ไอ้ไพ
พ่อมึงอะกูจะฆ่าตายคามือกูเลย
อย่าปากดี
มึงเก่งไหมใช่ไหม
มึงคือศพแรกศพที่สองคือพ่อมึงคุณพี่ชัย
ไอ้เพลินระวัง
พี่ไผ่พอได้แล้ว
เอาเฮ้
กลับไปได้แล้ว
และแล้วเจ้าไผ่ก็เสียท่า
อยู่เลย
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้องกราบขอบคุณ